สวัสดีครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ คอลัมน์ท่านขุนน้อยณลีลาแห่งบุปผากระบี่ซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ให้หัวข้อคอลัมน์เอาไว้วันนี้ครับบอกว่าอนาคตคน อนาคตบ้านเมืองแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม สามเครื่องหมายหรือสามคำถามด้วยกันนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ดูจากภาษากายหรือว่าจากกิริยาอาการ ท่าทางของพี่น้องสามปอเขาแล้วเนี่ยยัง น่าจะลิงจักจักหรือน่าจะรักกันจริงๆนะครับหรือน่าจะเหนียวแน่นหนึบหนับระดับที่สามารถจับพงจับพุงหยอกล้อกันชนิดน่ารักน่าใคร่ซะเหลือเกินนะครับหรือว่าระดับก็คงจะมีแค่ความตายเท่านั้นแหละครับที่จะมาพรากฉันไปจากเธอดังที่ลุงป้อมท่านว่าเอาไว้โดยมิอาจผันแปรไปเป็นอื่นได้ แต่สำหรับบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายที่ร่วมกันประกอบขึ้นมาเป็นรัฐบาลนี่สิครับเผลอเมื่อไหร่อาจจะโดนเอามีดเสียบพุงขึ้นมาดื้อๆนะครับเอาเลยครับก็ไม่แน่ ระหว่างพรรคต่อพรรคหรือว่าภายในพรรคเดียวกันเองโดยเฉพาะพรรคพปชรหรือว่าพลังประชารัฐ ที่ลุงป้อมท่านนั่งแท่นเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ในทุกวันนี้เนี่ย โอกาสที่แนวโน้มแห่งความรักมันจะเป็นไปตามแบบฉบับที่เรียกว่า Love Me Love My Dog อะไรทำนองนี้ดูๆแล้วน่าจะยากเย็นแสนเข็ญเต็มทีแหละครับ ด้วยเหตุเพราะว่ากิริยาอาการระหว่างบิ๊กตู่กับผู้กองแป้ง ซึ่งต่างก็น่าจะเป็นที่รักของลุงป้อมด้วยกันทั้งคู่เนี่ยมันยังออกไปทางแหม่งๆชนิดที่ แทบไม่รู้นะครับว่าใคร หรือใครเนี่ยอาจจะถูกเอามีดเสียบพุงกันตอนไหนเมื่อไหร่ก็ยังมิอาจสรุปได้อย่างชัดเจนนัก ส่วนระหว่างพรรคต่อพรรคนั้น การคิดที่จะอาศัยความรักล้วนๆยังไงยังไงก็คงมิอาจจะเป็นไปได้อยู่แล้วแน่ๆนะครับแต่สำหรับสิ่งที่เรียกว่าการเมือง ตามปกติธรรมดาทั่วไปแล้วคืออย่างน้อยเนี่ยมันต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์นั่นแหละครับเป็นสำคัญส่วนอะไรที่ฟังดูฮารุฮาราประเภทอุดมการณ์อุดมคติหรือว่าแนวทางแนวนโยบายอะไรประมาณนั้นอันนั้นถือว่ามีเอาไว้เพื่อให้เกิดความไพเราะเสนาะหูไปเป็นพักๆนะครับแม้ว่าจะไหลเข้าไปทางหูซ้าย แต่ย่อมสามารถทะลักออกมาทางหูขวาเอาง่ายๆครับถ้าหากว่าสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์เนี่ยมันดันไม่ตรงกัน หรือดันขัดแย้งซึ่งกันและกัน โอกาสที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โอกาสที่พรรคใดพรรคหนึ่งจะถูกพรรคที่เอามือไขว้หลังคว้ามีดมาเสียบพุงก็ย่อมเป็นไปได้เสมอๆนะครับ ดังนั้นการสร้างความเหนียวแน่นหนึบหนับระหว่างความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลมันก็คง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆมากมายสักเท่าไหร่นักนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะต้องถือเป็นศิลปะชั้นสูงเอามากๆเลยทีเดียวชนิดที่ไม่ว่าศิลปินแห่งชาติรายใดต่อรายใดเนี่ยก็ยังมิอาจลอกเลียนแบบได้เลยคือมันต้องอาศัยทั้งบุคลิก อาศัยลักษณะอาศัยตบะแล้วก็อาศัยบารมีความเข้าถึงความเข้าใจต่อธรรมชาติทางการเมืองไปจนถึงต่อนักการเมืองในแต่ละตัวแต่ละรายซึ่งล้วนแล้วแต่เข้าใจยากเอามากๆนะครับไปด้วยกันทั้งสิ้นเพราะว่าต่างก็แทบจะไม่ผิดอะไรไปจากสัตว์ประหลาดหรือว่าสัตว์ที่มีลักษณะพิเศษต่างไปจากสัตว์มนุษย์ธรรมดาโดยทั่วไปนี่แหละครับไม่ว่าขนาดและก็ลักษณะของฟันที่ออกไปทางเขี้ยวยาวเฟื้อยเลื้อยลากดินหรือว่าผิวหนังที่หนาเปิบปะประมาณชามกระเบื้องราชวงศ์ถังแถมบางรายเนี่ยยังมีปีกมีหางและก็พ่นไฟได้อีกด้วยนะครับ ด้วยเหตุนี้นี่เองแหละครับการดำรงตำแหน่งหัวหน้า คณะรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยความร่วมมือของบรรดาพรรคการเมืองและนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยมันจึงต้องอาศัยองค์ประกอบหลายต่อหลายอย่างด้วยกัน อาศัยทั้งพระเดชอาศัยทั้งพระคุณทั้งบุคลิกลักษณะระดับที่นักเลงต้องเรียกเฮีย มาเฟียต้องเรียกพี่อะไรทำนองนั้นจะไปขี้หงุดหงิดฉุนฉิว เกี้ยวโกรธ แบบพวกจิ๊กโก๋ปากซอยเนี่ย ไม่ได้เป็นเด็ดขาดนะครับถึงแม้ว่าจะมีวุฒิสมาชิกอยู่ในกระเป๋ากางเกงถึงสองร้อยห้าสิบพระหน่อไปแล้วก็เถอะ หรือว่าต้องออกไปทางคล้ายๆกับป๋าเปรมท่านนั้นแหละครับ เรียกว่าแค่ตวัดสายตาไล่มาตั้งแต่ปลายเท้าไปถึงศีรษะแล้วเอ่ยคำสั้นๆ ด้วยเสียงทุ้มๆต่ำๆบอกว่ากลับบ้านเถอะลูกประมาณนั้น แม้ไม่มีเสียงหมาหอนสอดรับแต่ก็เล่นเอาใครต่อใครเนี่ยมีสิทธิ์ขนลุกขนพองนอนไม่หลับฝันไม่ลงกันไปเป็นคืนๆเลยนะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ตามครับผ่านมาแค่แปดปีเท่านั้นแหละครับป๋าก็ไม่เอาแล้วครับบอกผมพอแล้วไม่คิดจะอยู่ยาวไม่คิดที่จะปวดเสียนเวียนเกล้า หรือไม่คิดที่จะสืบทอดอำนาจใดๆต่อไปอีกนะครับอันอาจจะผิดแผกแตกต่างไปจากบิ๊กตู่ของมูเฮาอยู่พอสมควรในแง่นี้ ที่แม้ว่าจะใกล้ๆแปดปีเข้าไปทุกทีแล้วเนี่ยแต่ก็ยังดูเฟรชดูกระเฮี้ยนกระหือรือไม่ใช่น้อยนะครับต่อการเลือกตั้งครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึงสักเมื่อไหร่ตอนไหนก็ยังมิอาจคาดคะเนได้โดยเฉพาะการออกไปเดินสายไปเยี่ยมบ้านโน้นเมืองนี้คนโน้นคนนี้หรือแม้แต่เป็นการจับพุงคุณลุงป้อมก็เถอะครับ ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของการอยู่การไปอย่างชนิดที่ไม่จำเป็นต้องไปอธิบายแต่อาจจะพอสรุปได้ประมาณว่าคงจะมีแต่ความตายเท่านั้นแหละครับที่จะมาพรากฉันไปจากเธอทำนองนั้น การแสดงออกถึงภาษากายหรือว่าภาษาใจที่ใครต่อใครแปลความไปต่างๆนานาก็ตามเนี่ยสำหรับการอยู่ยาวของบิ๊กตู่แล้วจึงไม่เป็นเพียงแค่เป็นสิ่งที่ค่อนข้างท้าทายต่อขีดความสามารถศิลปะบุคลิกลักษณะความเข้าถึงเข้าใจอันเป็นลักษณะเฉพาะตัวบุคคลหรือปัจเจกบุคคลเท่านั้นนะครับ แต่ยังหมายรวมไปถึงฉากสถานการณ์ความเป็นไปของสังคมไทยของประเทศไทยหรือว่าของโลกอีกด้วยต่างหากว่าจะสอดคล้องรองรับกับความมุ่งมา่ปรารถนาในลักษณะดังกล่าวมากหรือน้อยขนาดไหน แน่ละว่าถ้าหากทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีก็ดีไปครับแต่ถ้าหากว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ยอันนี้คงหนีไม่พ้นต้องตัวใครตัวมันนะครับตามสภาพนั่นแหละ ปิดท้ายด้วยวาทะวันนี้ครับจาก เจ โดนัลด์ วอเตอร์ส เขาบอกว่า leadership is an opportunity to serve. It is not a trumpet call to self-importance. แปลเป็นไทยก็คือว่าความเป็นผู้นำเนี่ยคือการมีโอกาสรับใช้ผู้อื่นไม่ใช่เสียงแตรที่เป่าประกาศความสำคัญของตนแต่อย่างใด